กระจัดกระจายมากลูก นี่ทำอะไรคะ มาม่าฉีดทิชชู่ให้ เต็มบ้านเลย ยิก มันก็หน่อย <laughs> ยิกมันก็หน่อย มันก็หน่อยจิ มันก็หน่อยจิ <laughs> ไม่สบายเป็นหวัดอีกแล้ว ต้องซุกนุ่มเนาะ ต้องทำรังเยอะๆเนาะ จะได้ไม่หนาวหรือเป็นหวัด ใช่ไหมลูก อืม ซุกของกินไว้เต็มเลย กินอะไรอะ อะไรยุกยิก กินอะไรยุกยิก ไปดีกว่า